เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลังนี้อยู่ในแหล่งชุมชนอยู่ในหมู่บ้านเลยครับไม่เปี่ยวไม่ร้างมีเพื่อนบ้านนะครับ ตัวบ้านมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวมีพื้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบตารางวาครับพื้นที่ตัวบ้านนะครับ ใกล้ปั้มน้ำมันปตทครับใกล้มอสวนสุนันทาครับ ใกล้ตลาดสดด้วย แหล่งอำนวยความสะดวกครบเดินทางง่ายสะดวกสบายตัวบ้านก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับทำความสะอาดเข้าอยู่ได้เลยถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับมาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับตอนนี้เราก็รีวิวดูภายในตัวบ้านกันรอบๆเรื่อยๆก่อนนะครับ เสนอขายที่ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับแปลงนี้บ้านพร้อมที่ดินหนึ่งร้อยยี่สิบตารางวา ค่าภาษีค่าโอนก็คนละครึ่งกับผู้ขายนะครับคนละครึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ มีพิกัด จี พี เอส ให้ด้วยครับสามารถกดเข้าไปดูตำแหน่งดูทำเลระยะทางที่แน่นอนกันได้ครับพิกัด จี พี เอส อยู่ใต้คลิปนะครับรวมถึงเบอร์โทรผู้ขายด้วย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ครับติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ไม่ต้องผ่านคนกลางไม่ต้องผ่านนายหน้านะครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ตัวบ้านก็สภาพพร้อมอยู่ตามนี้เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับเอกสารโฉนดถูกต้องครบถ้วนครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ